3 ข้อดีของการมางานแต่งงานนะคะ ข้อแรกนะครูมีความสุขมากเพราะวันนี้ครูได้เจอเพื่อนซึ่งครูไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้วนะคะและนี่คือข้อดีข้อแรกค่ะ ต่อไป
ข้อที่2นะคะได้เห็นเพื่อนของเรานะคะมีความสุขนะคะมีความสุขในชีวิตด้วยแล้วก็ได้เจอคนที่ดีๆนะคะได้มีชีวิตที่ดีนะคะแล้วเราก็เป็นหนึ่งใน
อืม อืม อืม
moment นั้นด้วยที่เพื่อนมีความสุขเนอะ
เออเออเออ
แล้วก็ข้อที่3คือเราได้เห็นมุมมองของทางญาติแล้วก็ทางพ่อแม่ของเพื่อนเราด้วยเนอะ
อืม อืมอืม
คือตอนที่เป็น moment นั้นนะคะเราเห็นว่าแบบเขาซึ้งอ่ะเขา
ใช่ใช่เหมือนเขามันเป็นร้องไห้ออกมาเป็นน้ำตาแห่งความสุขเออใช่
มันความสุขอ่ะเออเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออขนลุกเลยอ่ะพูดแล้วก็ขนลุกเลยอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออดีค่ะ
เออ โอเค และนี่นะคะก็คือสิ่งที่ครูอยากให้แบบฝากทุกคนไว้สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยแบบเบื่อจังเลยอะเมื่อไหร่จะได้เข้างานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะมี moment ที่อาจจะทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะแต่ครูอยากให้ทุกคนนะคะมองสิ่งต่างๆนะคะให้เป็นความสุขค่ะแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราอะมันเติมเต็มขึ้นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะถ้าใครสนใจอาหารสมอง2นาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ